ผมเองนะฮะได้ทำการติดต่อ กับป๋าประหยัดนะครับป๋าประหยัดครับโฆษณาฝากร้านเลยครับมีรับเหมาด้วยงานต่างๆนะป๋านะงานบุญงานบวชนะป๋านะป๋างานงานปาร์ตี้พวกยาไอยาอีไม่เอานะเดี๋ยวเกมไปด้วยนะครับฝากไว้ตรงนี้นะครับว่าร้านบะหมี่นะครับเราจะไม่มีการไป จ้างเหมาไปงานยาไอยาอีนะแต่งานกัญชาไปได้นะฮะเดี๋ยวเรื่องราคาค่อยคุยกันนี่นะครับชื่อป๋าประหยัดนะฮะเขาเรียกว่าผมตั้งชื่อร้านเลยครับเหมือนบางกอกเซียก้าบะหมี่ทั่วราชอาณาจักรโดยการขับเวฟนะฮะ วันนี้อุดหนุนไปแล้วห้าสิบบาท เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันนี้นะฮะจะไปรีวิวชิมบะหมี่นะครับผมจะเอาบะหมี่ที่ซื้อจากป๋าไปเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ก้อนแล้วก็เผื่อไปแดกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง <laughs> ป๋าว่ามันจะเสียไหมเพราะป๋าเขาบอกว่า บะหมี่ตัวนี้ได้มาจากฝายน้ำฮกเกี้ยนแล้วก็ ไข่จากเบตงนะฮะเป็นการผสมพิเศษนะครับนี่ดูครับกระดูกจากเซียนเหลานะฮะแล้วก็ป๋ามีเชื้อประเทศจีนไหมฮะมีนิดนึง มีนิดนึงนะครับ นี่นะครับดูนะครับนี่อยู่ตรงโมเมนตัมของที่วัดพญาธรรมนะครับแล้วก็ เป็นแหล่งชุมชนนะครับมีเซเว่นนะครับ ง่ายๆนะฮะแล้วก็จะเจอจะเจอป๋าได้ที่ไหนนะป๋า แต่ทีนี้นะเดี๋ยววนเวียนมานะฮะ บอกไว้ก่อนครับร้านนี้นะครับรับเปิดสถานที่ปาร์ตี้ยาไอยาอีไม่ได้แม่ตำรวจจับนะเอาบะหมี่ไปแดกแล้วก็ไปทำปาร์ตี้ยาไอยาอีล่าสุดเป็นไงเกมไปซะนี่เป็นไงเว็บพนันมาเก๊าเว็บแม่วัยรุ่นสร้างตัวทุยนี่ครับ StevegabTV หลุดโลกต้องเปลี่ยนโลกเปลี่ยนทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวป๋าให้ได้ป่ะคอนเซ็ปต์ได้ป่ะได้นะแน่นอน ว่าไงวัยรุ่น นี่ครับจักรยานนะครับผม ไปไหนพี่ปั่นไปไหนกันพี่ ปั่นไปไหนกันพี่ โอเคครับ ไอ้รถซิ่งไม่มีนะ <laughs> แน่นอนเออขับดีๆหน่อยรถ อ่าดูผู้หญิงข้ามถนนด้วยเฮ้ยเบานิดนึงเออ ดูก่อน แม่เมาอย่างเดียวไอ้สัตว์ ด่าแม่แม่งเมาอย่างเดียวชีวิตไอ้เหี้ย อย่าติดเฟี้ยวติดเมาว่ะ StevegabTVหลุดโลก อืมถูกประหยัดไปไงฮะลูกค้ามาแล้วครับอันนี้อันนี้คุณลูกค้าเคยกินไหมครับ เคยกินไหมฮะนี่นี่คือบะหมี่ข้างทางนะฮะเป็นไงท่านนี่ก็เพิ่งเคยกินใช่ไหมสมัยก่อนมันแบบจะมีป๊อกป๊อกป๊อกแล้วมาต่อไปตอนนี้อะพวกคุณหนูคนรวยก็จะมากินมาเขามั่ง แต่ตัวเองอ่ะตัวเองตัวเองไปกินอยู่ที่พารากอนอยู่แล้วแล้วก็ทำตัวให้มาดูกินอย่างนี้แต่จริงๆเราชีวิตเราต้องกินแบบนี้ไงท่านนะสนุกดีลุงประหยัดครับเป็นไงครับลูกค้ามาแล้วนะครับ StevegabTVหลุดโลกนะครับก็เดี๋ยวจะไปติดตามการตัดต่อนะครับติดตามช่องผมได้นะครับ StevegabTV หลุดโลก อะไรจะแบบหลุดๆหน่อยครับชีวิตผม นะฮะก็อย่างที่บอกฮะร้านธรรมดาไม่ได้มีมิชลิน ร้านผัดไข่ตรงประตูผีไปต่อกินไม่รู้อร่อยหรือเปล่าต่อกันทั้งทั้งแถวเมื่อยก็เมื่อยไม่ได้กินสักที <laughs> จริงจริงไหมท่านผัดไทยประตูผีอร่อยไหมยังไม่เคยลองเคยลองนะท่าน
ยังไม่เคยกิน
แล้วไปต่อแถวกันโอ้โหจานละสองร้อยสิบ แพงเกินไปนี่นะครับนี่ครับดูครับนี่ครับบะหมี่ใช้ไข่หงส์ไอไข่ไข่ไข่ห่าน <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไงนะฮะเราจะมาติดตามคุณลุงประหยัดนะครับ ว่าเป็นไงครับตอนนี้เพราะเมื่อกี้ติดต่อขอเบอร์ไปแล้วเพราะผมจะเหมาลุงประหยัดนะฮะ ไปทำบุญสักอย่างแต่นะฮะขอร้องอย่าเหมาบะหมี่ไปทำปาร์ตี้ยาไอยาอีนะครับไม่ดีนะฮะ <laughs> เอาละครับ บางกอกเสียกาขอเรียนแบบแบบบางกอกเสียกาหน่อยนะครับนี่แหละครับ ยูป๋าเป็นยูทูบเบอร์นี่ดูป๋าครับป๋าเป็นหมูเด้งเหรอ ไอโอเคโอเคโอเคพอหมูแดงบะหมี่แห้งหมูแดงเกี๊ยวนะครับนี่นะครับป๋าครับอันนี้เคยเคยไปขายไกลสุดที่ไหนครับป๋า
แถวนี้แถวพานกแถว
พันนกนะฮะแล้วก็ ที่แบบว่าเยอะๆสุดลูกค้ากินเยอะๆสุด
บางกอกใหญ่วัดอรุณ
อ๋อโอเคแล้วมีแบบพวกวัยรุ่นมาแซวป๋าไหมพวก
ไม่มี
เนวัดดาวอะไรไม่มีนะ
ไม่มี
ครับคือ เราก็บอกไว้นะครับว่า ในนี้นะครับอ้าวโอ้โหมาเจอนักวิ่งพอดีวิ่งมาจากไหนครับท่าน โอ้ครับนี่นะครับไปเลยครับครับ นี่นะครับ เราก็มาด้วยเจ้าบิลลี่อีนะครับเป็นรถไฟฟ้าของ Honda นะครับ ที่ใช้นะครับนี่นะครับดูการ ตีบะหม่งบะหมี่นะฮะนี่คือ ไอดอลผมนะฮะบางกอกเซียก้าที่ทำให้รู้ว่าบะหมี่ป๊อกป๊อก เป็นอาหารของคนไทยที่อยู่คู่กันมานะป่านะ
ครับผม
มีเงินก็สามารถกินได้นะครับ วันนี้ผมเองเนี่ยก็มาทำแบบ จะรายการ บางกอกเสียก้า <laughs> ป๋าอย่าเครียดชีวิตประเทศแม่งเศรษฐกิจแย่เราก็ต้องเอ่อทำมาหากินนะป๋านะแต่ยังไงก็ฝากถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับให้ดูแลป๋าด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวยังไงมานี่ครับบะหมี่เรากุ๊ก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 กุ๊ย บางกอกเสียก้าแต่นี่คือ StevegabTV หลุดโลกยี่ฮูยี่ฮูนี่นะมาแล้วเราต้องมีใหม่ นะพวกบางกอกเสียก้านะฮะบะหมี่ป๊อกป๊อกบางกอกเสียก้าเนี่ยครับมาแล้วครับเจอแล้วป๋าครับนี่ครับเรียวๆครับไอติดตามไอ้บางกอกเสียก้ามาสองคนผมก็เลยมาเจอป๋าป๊อกป๊อกไม่ได้มีชื่อชั้นอะไรโด่งดังใช่ไหมป๋า ขายป๋าขายแถวไหนครับ ขายแถวไหนครับ ไปเรื่อยนะป๋านะนี่ครับป๋าเขาก็ เอ่อเป็นบะหมี่ป๊อกๆนะครับดูเดี๋ยวดูนะครับผมแบบเรียวๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่หาว่าเราแบบเตรียมกับป๋าไว้นะครับเพิ่งรู้จักป๋านะครับผม นี่ครับลงจากรถไฟฟ้าผมเลยนะครับ แบบ รายการแบบนี้เลยครับแบบบางกอกเสียก้านะฮะนี่แถวอรุณอมรินทร์นะครับนี่ครับบะหมี่ป๊อกๆนะป๋านะ นี่ครับเรียวๆเลยครับผมนี่ป๋าป๋าขายทางไหนครับเคยขายทางไหนเอาผมเอาเป็นบะหมี่แห้งหมูแดงมีเกี๊ยวป่ะป๋า
ฮะ มีครับ
บะหมี่แห้งหมูแดงเกี๊ยวแล้วก็นำของน้ำซุปกลับบ้านเลยนะป๋านะ
ครับ
นี่ครับ เป็นร้านเจ๊กจีนนะฮะแถวเยาวราชน้ำซุปแม่งเป็นคิดเป็นเงินเป็นทองไม่ดีนะป๋านะ
อ่า
ป๋าไม่มีบ่นนะต้นหอมแพงกระเทียมเจียวแพงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้เราต้องแค่ป๋าช่วยกันใช่ไหมป๋าเออ
อ่า ก็ ก็ขายเหมือนเดิม
นี่ครับ ผมเนี่ยป๋าเขาไม่เคยได้มิชลินแล้วก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมาดูครับนี่บะหมี่ไม่ได้แบบสไตล์ป๋าป๋าสไตล์แบบไทยๆไม่ต้องเจ๊กจีน เนี่ย <laughs> พวก อ่ะสังเกตนะครับเวลาเราไปกินบะหมี่นะฮะร้านที่เป็นแบบ คนจีนอ่ะเขาจะชอบแบบว่าซื้อน้ำซุปซื้อนู่นซื้อนี่มงหมักนี่ดีนี่ป๋าป๋ากระเทียมเจียวให้ผมเยอะด้วยนะ
ครับ
แล้วแต่ป๋าเลยนะป๋าเราต้องช่วยการเศรษฐกิจมันแย่ใช่นี่ครับป๋าขอให้ป๋าสู้ชีวิตอย่าท้อแท้นะป๋านะ
ครับผม
ขายไปป๋าได้เงินได้ได้ที่สุจริตนี่ล่าสุดเว็บพนัน มาเก้าแปดแปดแปดโดนเรียบร้อย
โดนแล้ว
อย่าขับเบนซ์ป๋ากูขับเวฟเข้าใจไหมทำมาหากินอย่างสุจริตเข้าใจไหม พี่น้องวัยรุ่นทั้งหลายหากินอย่างสุจริตดีที่สุดนี่นะครับ